สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับการเจาะลึกเรื่องราวของเรา วันนี้เรามีอะไรที่เอ่อค่อนข้างแปลกและน่าสนใจมาให้ลองแกะรอยกันดูครับ ไม่ใช่บทความวิชาการ ไม่ใช่รายงานข่าว แต่เป็นบันทึกการต่อสู้ของสองภูตผีในตำนานไทย จากเรื่องที่ชื่อว่าศึกภูตผี เปรตปะทะกระหัง
แค่ชื่อเรื่องก็น่าสนใจแล้วนะคะ
ใช่ไหมครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาวิเคราะห์ศึกครั้งนี้กันแบบช็อตต่อช็อตเลย เพื่อจะดูว่าธรรมชาติของพลัง จุดแข็ง จุดอ่อนของผีสองตนนี้เนี่ยเอ่อแท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ ก่อนอื่นเลย เรามาทำความรู้จักคู่ชกกันก่อน ฝ่ายแรกเปรตครับ ตามที่เรื่องเล่าบรรยายไว้ก็คือ ร่างสูงเสียดฟ้าเลย ผอมแห้งจนเห็นซี่โครง ปากนี่เล็กนิดเดียวเท่ารูเข็ม แต่มือกับใหญ่มาก ใหญ่เหมือนคราดเหล็กเลยครับ
อืม
ว่ากันว่าตัวตนของเปรตเนี่ย มันขับเคลื่อนด้วยความหิวโหยที่ไม่สิ้นสุด เป็นเหมือนตัวตนที่ก่อร่างมาจากความทุกข์ทรมานจริง
ส่วนคู่ปรับก็คือ
ๆ กระหัง
ครับ ในเรื่องเล่าจะบอกว่าเป็นชายที่เล่นวิชาอาคมไสยศาสตร์ จนแก่กล้า มีเอกลักษณ์เลยคือใช้กระด้งแทนปีก แล้วก็มีสากตำข้าวเป็นอาวุธคู่กาย ทะยานไปในอากาศได้ด้วยความเร็วสูงมาก
คือพอฟังดูแล้วเนี่ยมันเหมือนการจับคู่ที่แปลกมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แปลกมาก คือฝ่ายหนึ่งคือเปรต ซึ่งถ้าเรามองลึกลงไปในความเชื่อเนี่ย เปรตคือผลของกรรม คือสภาวะที่เกิดจากบาปในอดีตชาติ ความหิวโหยของเปรตเลยเป็นเหมือนคำสาปที่ติดตัวมา เป็นพลังที่มาจากเอ่อข้างในตัวตนของมันเองล้วนๆเลย
อ๋อ คือไม่ได้ไปฝึกวิชาที่ไหนมา แต่เป็นอย่างนั้น เพราะตัวตนของมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ ในขณะที่กระหังเนี่ยตรงกันข้ามเลย ตามตำนานส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่ไปเรียนวิชาอาคม แล้วอาจจะทำผิดครูหรือว่าควบคุมวิชาไม่ได้ พลังของเขาก็เลยต้องพึ่งพาของนอกกาย หรือพวกอุปกรณ์เสริมอย่างกระด้งกับสาก
อืม
ดังนั้นศึกครั้งนี้มันไม่ใช่แค่ผีสองตัวตีกันธรรมดานะคะ แต่มันคือการปะทะกันของปรัชญาแห่งพลังสองขั้วเลย
พลังโดยกำเนิดปะทะกับพลังที่สร้างขึ้น
ใช่ค่ะ พลังที่มาจากสภาวะภายในปะทะกับพลังที่ได้มาจากวิชาและเครื่องมือภายนอก ซึ่งตามท้องเรื่องทั้งคู่มาเจอกันในป่าช้าก็เพราะว่าดันไปต้องการแหล่งพลังงานลึกลับชิ้นเดียวกันพอดี เลยเกิดเรื่องขึ้นมา
โอ้โห พอปูพื้นแบบนี้แล้ว การต่อสู้มันดูมีความหมายลึกซึ้งขึ้นมาทันทีเลย งั้นเรามาเริ่มกันที่ฉากแรกเลยดีกว่าครับ การเปิดศึกหมัดแรก ตามเรื่องเล่าคือเกิดขึ้นในป่าช้ารกร้าง คืนเดือนมืดเลย บรรยากาศนี่วังเวงมาก แล้วจู่ๆก็มีเสียงโหยหวนดังขึ้นมาจากใต้ดิน ก่อนที่ร่างของเปรตจะค่อยๆ ปรากฏตัวขึ้นมาช้า
เหมือนถูกดึงดูดมาด้วยสัญชาตญาณความหิวไม่ได้ตั้งใจมาหาเรื่องใครเลย
ๆ ใช่เลยครับ แต่แล้วในความเงียบนั่นเอง ก็มีเสียงลมแหวกอากาศดังฟิว ร่างของกระหังก็ร่อนลงมาจากฟ้าด้วยความเร็วสูงมาก เหมือนนักล่าที่เจอเป้าหมายตั้งใจมาชิงแหล่งพลังงานนี้โดยเฉพาะเลย
เปิดตัวได้เท่กว่าเยอะเลยนะคะ
เท่กว่าเยอะเลยครับ แล้วความแตกต่างมันก็เห็นชัดตั้งแต่จังหวะแรกเลย
กระหังที่เร็วกว่าคล่องตัวกว่ามากก็เป็นฝ่ายชิงลงมือก่อนทันที ตามสัญชาตญาณของนักสู้
ในเรื่องบรรยายได้เห็นภาพมากครับ เขาบอกว่ากระหังพุ่งเข้าใส่เหมือนเหยี่ยวทลาลม แล้วใช้สากตำข้าวในมือฟาดเข้าไปที่สีข้างของเปรตแบบเต็มแรง เสียงดังปักสนั่นไปถึงป่าช้าเลย
โห
คิดว่าโดนขนาดนี้น่าจะมีจุกกันบ้างเหรอครับ
แต่ปรากฏว่าไม่ได้ผลเลยค่ะ การโจมตีนั้นไร้ผลโดยสิ้นเชิง
โอ้เหมือนเอาไม้ไปตีภูเขาเลยนะครับแบบนี้
อุปมาได้ดีมากเลยค่ะ เพราะในเรื่องระบุไว้ชัดเจนเลยว่า ร่างของเปรตมันไม่ใช่กายเนื้อแบบคนหรือสัตว์ แต่มันประกอบขึ้นจากสิ่งที่เรียกว่า พลังงานแห่งความทุกข์ระทม
พลังงานแห่งความทุกข์ระทม
ใช่ค่ะ ผิวหนังที่แห้งกรังของมันเลยแข็งยิ่งกว่าหินผา มันก็น่าคิดนะคะว่าทำไมกระหังถึงเลือกโจมตีแบบนี้ก่อน ทั้งๆที่ตัวเองก็เป็นสายเวทมนต์
อาจจะเอ่อประมาทหรือเปล่าครับ เห็นเปรตดูช้าๆ อืดๆ คงคิดว่าแค่ใช้ความเร็วเข้าฟาดก็น่าจะล้มได้ง่าย
ก็เป็นไปได้สูงค่ะ หรืออาจจะเป็นการลองเชิง เพื่อดูว่าคู่ต่อสู้ทนทานแค่ไหน แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร ผลลัพธ์ที่ได้มันเป็นข้อมูลที่อันตรายมากสำหรับกระหังเลย นั่นคือ อาวุธกายภาพใช้กับเจ้านี่ไม่ได้ผล
ๆ ซึ่งพอเปรตโดนโจมตีมันก็ตอบโต้กลับทันที
ใช่ค่ะ
ครับ แต่การตอบโต้ของมันนี่ดูจะว่าตลกก็ได้นะครับ คือมันช้ามาก ทำได้แค่เหวี่ยงแขนใหญ่ ๆ ของมันกวาดไปทั่วแบบสเปะสปะ
อืม เหมือนคนโมโหแล้วปัดของมั่วๆ
ใช่ครับ แต่ถึงจะดูไร้ทิศทางนะ แรงเหวี่ยงนั่นกลับสร้างลมพายุขนาดย่อมๆขึ้นมาเลยครับ และลมที่ว่านี่ก็เข้าไปปั่นป่วนการบินของกระหัง จนเสียหลักไปวูบหนึ่งเลย
ประเด็นนี้น่าสนใจมาก การโจมตีของเปรตมันไม่ใช่ท่าไม้ตายหรือวิชาอะไรเลยนะคะ มันคือปฏิกิริยาตามธรรมชาติมากๆ แค่การปัดมือธรรมดาธรรมดา แต่ด้วยขนาดและธรรมชาติของตัวตนมันเอง การกระทำธรรมดานั้นเลยทรงพลังขึ้นมา
อ๋อ
นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความสมดุลของพลังในศึกนี้ ฝ่ายหนึ่งเร็ว แม่นยำ แต่อีกฝ่ายช้า แต่ทรงพลังในวงกว้าง
แล้วผลจากการปะทะรอบแรกก็คือ เกราะของเปรตแข็งแกร่งเกินกว่าที่อาวุธของกระหังจะเจาะเข้าได้
พอแผนแรกไม่ work แบบนั้น กระหังก็ต้องคิดใหม่แล้วล่ะค่ะ ว่าจะเอายังไงต่อ
ซึ่งก็นำไปสู่ฉากที่สองที่ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของศึกนี้เลยครับ กระหังรู้แล้วว่าสู้ตรงๆไม่ได้ ก็เลยเปลี่ยนแผนมาการบินวนรอบๆตัวเปรตอย่างรวดเร็วแทน เหมือนกับกำลังหาช่องโหว่
หาจุดอ่อนอื่นๆ
ใช่ครับ แต่ยังไม่ทันจะได้ทำอะไรเลย ฝ่ายเปรตกลับเป็นคนปลดปล่อยไพ่ตายของตัวเองออกมาก่อน
เป็นไพ่ตายที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่ทรงพลังกว่าการโจมตีทางกายภาพเมื่อครู่หลายเท่านัก
ใช่เลยครับ มันไม่ใช่การเหวี่ยงมือหรือกระทืบเท้า แต่เป็นเสียงครับ เปรตอ้าปากที่เล็กเท่ารูเข็มของมัน แล้วเปล่งเสียงร้องโหยหวนออกมา ซึ่งในเรื่องบรรยายไว้ละเอียดมาก เขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่เสียงดังธรรมดา แต่มันคือคลื่นพลังงาน
อืม
ที่เกิดจากการสั่งสมความหิว ความทุกข์ และบาปมานับภพชาติ เป็นการโจมตีที่พุ่งเป้าไปที่บางสิ่งที่ลึกกว่าร่างกาย
และนี่คือจุดที่เผยให้เห็นความแตกต่างของท่านครูอย่างถึงแก่นเลยค่ะกะละหังถึงจะมีวิชาอาคม แต่พื้นฐานของเขายังคงเป็นมนุษย์ที่ต้องใช้จิต ใช้สมาธิในการรวบรวมและควบคุมพลังอาคมเหล่านั้น
เดี๋ยวนะครับ คือเสียงของเปรตมันไม่ได้แค่ดังจนแก้วหูจะแตก แต่ว่ามันมีผลกระทบกับกับจิตใจหรือสมาธิของกระหังโดยตรงเลยเหรอครับ
ตรงเป้าเลยค่ะ เสียงนั้นมันพุ่งเข้าไปโจมตีที่จิตวิญญาณและศูนย์รวมอาคมของกระหังโดยตรงเลย ลองนึกภาพตามนะคะ คนที่เล่นของเล่นวิชาอาคมเนี่ย สมาธิคือทุกอย่างเลย มันคือระบบปฏิบัติการที่คอยควบคุมให้พลังงานไหลเวียนอย่างถูกต้อง
อ๋อ
พอสมาธิแตกก็เหมือนคอมพิวเตอร์ที่โดนไวรัส ทุกอย่างรวนไปหมด คาถาที่ใช้ป้องกันตัวก็อ่อนกำลังลง การควบคุมการบินก็เริ่มสั่นคลอน
โห
นี่คือจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุดของกระหังเลยค่ะ พลังที่ต้องพึ่งพาสมาธิ เมื่อสมาธิถูกทำลาย พลังนั้นก็แทบจะไร้ความหมาย
กลายเป็นว่าอาวุธที่ร้ายกาจที่สุดของเปรตคือ ตัวตนของมันเองคือความทุกข์ทรมานที่มันแบกรับเอาไว้
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ พลังของเปรตมันไม่ได้มาจากการฝึกฝนหรือไร่มนต์คาถาอะไรเลย แต่มันคือการแสดงออกถึงตัวตนของมันโดยตรง ความทุกข์คือเปรต และเสียงร้องโหยหวนก็คือการปลดปล่อยความทุกข์นั้นออกมา
มันเลยเป็นการโจมตีที่บริสุทธิ์และทรงพลังมาก เพราะมาจากแก่นแท้ของตัวตน
ใช่ค่ะ ไม่ต้องผ่านกระบวนการอะไรเลย
พอสมาธิแตกซ่านทุกอย่างก็พังทลายลงอย่างรวดเร็วเลยครับ ซึ่งก็นำเราไปสู่ฉากที่ สาม การเผด็จศึก ในตอนนั้นกระหังเสียการควบคุมอย่างสมบูรณ์ ปีกกระด้งหมุนควงสว่านกลางอากาศเลย เปรตที่ดูเชื่องช้าอุ้ยย่ายมาตลอดทั้งเรื่อง ก็ใช้จังหวะนี้แหละครับ ค่อยๆ เคลื่อนตัวเข้าไปหาอย่างช้าๆ แต่มั่นคงไม่มีลังเลเลย
มันเป็นภาพที่กลับตาลปัตรมากเลยนะคะ ฝ่ายที่เคยเร็วและเป็นฝ่ายคุมเกม ตอนนี้กลับลอยคว้างอย่างควบคุมไม่ได้
ในขณะที่ฝ่ายที่ดูเหมือนจะเป็นกระสอบทรายมาตลอด กลับกลายเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ได้อย่างสมบูรณ์
แล้วก็เป็นการปิดฉาก
ครับ มือใหญ่เหมือนคราดเหล็กของเปรตตะครุบเข้าที่ร่างของกระหังที่กำลังเสียหลักกลางอากาศไว้ได้ แต่สิ่งที่น่าแปลกใจคือ เปรตไม่ได้พยายามจะฆ่าหรือกินกระหังเลยนะ
อืม
เป้าหมายของมันคือการทำลายอำนาจของคู่ต่อสู้ที่มาขวางทางเท่านั้น แล้วก็เกิดเสียงดังชั่ว ปีกกระด้งถูกฉีกออกจากแผ่นหลังของกระหังอย่างง่ายดาย
ตามมาด้วยเสียงโป๊ะ สากตำข้าว ซึ่งเป็นอาวุธคู่กายก็ถูกบีบจนหักครึ่งในกำมือของเปรต
โอ้โห มาก
สังเกตไหมคะว่าเปรตมันโจมตีได้ตรงจุดที่สุด มันไม่ได้ทำร้ายร่างกายของกระหังโดยตรง แต่เลือกทำลายอุปกรณ์ของเขาแทน
อ๋อ เพราะพลังทั้งหมดของกระหังมันผูกอยู่กับกระด้งและสากนี่เอง พอไม่มีสองอย่างนี้ก็
จบเกมเลยค่ะ
จบเกมเลย
ใช่เลยค่ะ ตรงนี้มันตอบคำถามที่เราคุยกันตอนแรกได้ชัดเจนเลยว่า พลังของกระหังจริง ๆ แล้วอยู่ที่ไหนคำตอบก็คือ มันไม่ได้อยู่ที่ตัวเขาเอง มันอยู่ที่ของนอกกาย
อืม
เมื่อเครื่องมือที่เป็นแหล่งพลังถูกทำลาย เขาก็ไม่เหลืออะไรอีกต่อไป จากจอมขมังเวทที่เหาะเหินเดินอากาศได้ ก็กลายเป็นแค่ชายชราเปล่าเปลือยที่ร่วงหล่นกระแทกพื้นไปอย่างหมดสภาพ
เป็นการตอกย้ำภาพที่ชัดเจนมากเลยครับว่า พลังที่มาจากข้างนอกพอถูกพรากไป ก็หมดความหมายทันที
ในขณะที่พลังของเปรตมันมาจากข้างใน มาจากตัวตนของมันเอง มันไม่สามารถถูกขโมยหรือทำลายได้
ตราบใดที่เปรตยังคงเป็นเปรต พลังนั้นก็จะยังคงอยู่กับมันเสมอ
ใช่ค่ะ
และนั่นก็นำมาสู่ฉากสุดท้ายของศึกนี้ครับ ผลก็คือเปรตเป็นผู้ชนะอย่างสมบูรณ์แบบ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ หลังจากจัดการกระหังได้แล้ว มันไม่แม้แต่จะชายตามมองซากของคู่ต่อสู้เลยนะครับ มันหันกลับไปจ้องมองแหล่งพลังงานลึกลับที่มันปรารถนาด้วยความหิวโหย เหมือนเดิม
ราวกับว่าการต่อสู้ที่เพิ่งจบไป เป็นแค่การปัดยุงที่น่ารำคาญเท่านั้นเอง
ใช่เลย
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับแก่นของเรื่องราวที่ผู้เขียนทิ้งท้ายไว้ในบันทึกนี้เลยค่ะ เขาเขียนไว้ว่า แม้ความเร็วจะพาใครไปได้ไกล แต่ความทุกข์ทรมานที่หยั่งรากลึก ย่อมอยู่ยงคงกระพันกว่า
อืม
มันคือการปะทะกันระหว่างความคล่องแคล่วกับความอดทน ระหว่างพลังที่สร้างขึ้นกับพลังโดยกำเนิด
ชัยชนะของเปรตมันไม่ได้มาจากการที่มันเป็นนักสู้ที่เก่งกาจหรือมีกลยุทธ์อะไรเลย
แต่มันชนะเพราะธรรมชาติของมันเองที่เป็นทั้งอาวุธและเกราะป้องกันที่สมบูรณ์แบบที่สุดในสถานการณ์นั้น
ถ้าให้สรุปภาพรวมอีกที มันคือการชนกันของพลังสองขั้วอย่างแท้จริงเลยนะครับ ฝั่งกระหังคือตัวแทนของความเร็ว ทักษะและพลังจากเครื่องมือภายนอก
ส่วนฝั่งเปรตคือตัวแทนของความทรหดอดทนที่แทบไร้ขีดจำกัด และพลังทางจิตวิญญาณที่เกิดจากสภาวะภายใน
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้มันทำให้เห็นภาพเลยว่าพลังที่เกิดจากสภาวะภายในที่หยั่งรากลึก อย่างความทุกข์ทรมานหรือความปรารถนาอันแรงกล้าเนี่ย บางครั้งมันอาจจะทนทานและยืดหยุ่นกว่าพลังที่ต้องพึ่งพาวัตถุหรือทักษะที่ต้องอาศัยสมาธิในการควบคุมก็ได้
เพราะเมื่อไหร่ที่วัตถุนั้นถูกทำลาย หรือสมาธิถูกรบกวน
พลังที่สร้างขึ้นมาก็พร้อมจะสลายไปได้ทุกเมื่อ แต่พลังที่มาจากข้างในตราบใดที่ตัวตนยังอยู่ พลังนั้นก็ยังอยู่
มันเหมือนกับว่าการต่อสู้จบลงแบบเคลียร์ทางเรียบร้อย ก็ได้เวลาไปทำธุระของตัวเองต่อเสียที
ใช่ค่ะ แต่ไอ้ธุระของมันนี่แหละค่ะ ที่เป็นปมใหญ่ที่เรื่องเล่านี้ทิ้งท้ายไว้ให้เราคิดกันต่อ
หมายถึงตอนที่เปรตกำลังจะเข้าไปหาแหล่งพลังงานที่มันต้องการนั่นเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามที่น่าสนใจมาก คือเราวิเคราะห์กันมาทั้งหมดแล้วว่า พลังของเปรตเกิดจากความทุกข์ทรมาน และความหิวโหยที่ไม่สิ้นสุด
ครับ
คำถามคือ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าความหิวโหยนั้นมันถูกเติมเต็มขึ้นมาจริงๆ
อืม
ถ้ามันได้ครอบครองและดูดกลืนแหล่งพลังงานนั้นเข้าไป
นั่นสิครับ ถ้าความทุกข์คือแหล่งพลังงานของมัน พอไม่มีความทุกข์แล้ว พลังมหาศาลนั้นจะหายไปด้วยหรือเปล่า
หรือว่า
หรือว่าเปรตจะได้รับการปลดปล่อย กลายเป็นวิญญาณธรรมดาธรรมดาไป
นั่นคือความเป็นไปได้หนึ่งค่ะ แต่ก็มีความเป็นไปได้อีกทางที่น่าขนลุกกว่านั้นเหมือนกัน
ยังไงครับ
หรือว่ามันจะไม่ใช่การหายไป แต่เป็นการอัปเกรดค่ะ
อัปเกรด
ลองนึกภาพถังน้ำที่ว่างเปล่ามาตลอดกาล ซึ่งความว่างเปล่านั้นคือที่มาของพลังทั้งหมด แล้วจู่ๆก็มีคนมาเติมน้ำให้จนเต็ม พอมันเต็มแล้วมันจะสงบลง หรือมันจะระเบิดออกมากลายเป็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเดิม
โอ้โห กลายเป็นว่าถ้าความทุกข์ของมันจบลง มันอาจจะไม่ได้กลายเป็นสุข แต่กลายเป็นหายนะที่ใหญ่กว่าเดิมก็ได้
เป็นคำถามเกี่ยวกับธรรมชาติของพลังและตัวตนที่น่าเก็บไปคิดต่ออย่างยิ่งเลยค่ะว่า หากรากฐานของตัวตนหนึ่งคือความทุกข์ แล้วเมื่อความทุกข์นั้นหายไป ตัวตนนั้นจะยังคงเป็นสิ่งเดิมอยู่หรือไม่
หรือจะแปลเปลี่ยนไปเป็นสิ่งใหม่โดยสิ้นเชิง
เป็นปมที่เรื่องเล่านี้ทิ้งไว้ให้เราขบคิดกันต่อได้อย่างน่าสนใจจริง ๆ ค่ะ